สบายดี สวัสดีจ้า พบกับช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมานี่เด้อ มาพร้อมกับหม้อนึ่งดำๆเนาะจ้ะเนาะแต่อยู่ในหวดเนี่ยบ่ได้ดำเด้อนี่หอมขนาดเลยข้าวเหนียวใหม่ได้กินแล้วจ้า ได้กินข้าวเหนียวใหม่สมใจอยากแล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลานที่แบกเอามาให้เด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอบคุณคนฝากน้ำแล้วก็ขอบคุณคนที่แบกเอามาเนาะจ้ะเนาะ ได้กินแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมีเมนูอิหยังเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้าว่ามีอิหยังแน่ ไปดูกันเลยจ้า มาจ้าเดี๋ยวเขาก็มาแกะกล่องเบิ่งกันเลยจ้าอันนี้ก็คือผักขะแยงเนาะจ้าเนาะผักขะแยงนี่เขาห่อมาเรียบร้อยจ้าพี่น้องหอมกรอบกระเดียแท้แต่ก็มาแกะอันหยังก็แกะถุงถัดไปเลยจ้า แกะถุงถัดไปก็คือมีอันหน่อไม้เนาะหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ไร่เนาะพี่น้องเนาะที่ประเทศลาวเขาเอิ้นว่าหน่อไม้ไร่เนาะแต่ว่าอยู่ประเทศไทยเขาอาจจะเรียกว่าหน่อไม้ไร่เนาะอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียว แล้วก็มีหนังเค็มจ้า นี่ของโปรดพ่อบ้านเลยมันจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ทุกคนหรือว่าจะกินกับแจ่วมะเขือแซ่บๆก็ได้เนาะ แล้วก็จะมีอันอย่างก็ มีหน่อไม้สองสามสี่ถุงพอดีด้วยจ้ะรวมทั้งหมดสี่ถุงหน่อไม้เนาะ ก็มีผักขะแยงนี่เขาก็มาทำการแช่เลยจ้า แช่ข้าวเหนียวเลย บ้านข่อยเอิ้นว่าหมาข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะแต่อยู่ที่นี่เขาเอิ้นว่าแช่ข้าวเหนียว โอเค มาขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยหอมหอมอีหลีพี่น้องเอ๋ยหอมกรอบหอมกระเดียเด้อได้กินสมใจอยากแล้วขอบอกขอบใจหลาย ๆ ผู้ที่เอามาฝากเด้ออาจจะแบกหนักหน่อยไม่เป็นไรโอเค มาขั้นตอนที่ตำบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะเมนูตำบักทั่วมื้อนี้ตำบักทั่วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ใส่บักเล่นลงไปมะเขือเล่นลงไป ใส่บักกอกลงไปจ้า ใส่ปลาแดกตอนลงไปอ้าวใส่น้ำปลาแดกลงไปอีกจ้ะเพิ่มความนัวเนาะจ้ะเนาะ แต่แป้งนัวสาวลาว ตำกับบักเผ็ดแล้วอ้าวนี่เพื่อวานเพื่อสิกินผักขะแยงใส่ลงไปในเด้อก็ใส่ให้เพิ่นนิดนึงนี่มีมัมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีหมูทอดนะคะ พี่น้อง แซ่บหลายเด้อเอามาตำบักเผ็ดกันดีกว่านี่พริกจีเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะใส่ดอกหอม ใส่บักเลนย่างเสร็จเรียบร้อยหอมๆจ้ะพี่น้องตำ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 เข้าไปเอาเหยาะน้ำปลาแดกลงไปสักหน่อยนึงเอาตักใส่ถ้วยเรียบร้อยหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่บ่เนาะ เห็นบ่นี่สีสันเป็นตาแซ่บหลายมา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 กินข้าวนำกันเลยเด้อจ้านี่ สีสันสวยงามน่ากินมากไหมคะทุกคนนี่หนังเค็มพ่อบ้านเพิ่นเคาะเคาะจังไดกะ บ่ขาวเนาะ <laughs> ตามสไตล์ของพ่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่พ่อบ้านเพิ่นก็จำเบะจำเบะแล้วจ้าขอบคุณหลาย ๆ จ้า